ใหม่ไวต้าสควีซน้ำลิ้นจี่ผสมวิตามิน หอมหวานสดชื่นได้ทุก gen ลองเลย
Somewhere Somehow Photobook สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ LINE @IDF Shop
เออกี้ใจเย็นนะ จะถึงแล้ว จะถึงเตียงแล้วนะ โอ๊ยระวังระวัง โอ้โอ้โอ้ ระวังโอ้ ทางนี้ทางนี้กี้ทางนี้ทางนี้ นี่ค่อยๆลงนะ โอเค พี่มูแล้วค่อยๆลง โอ้ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเออ โอ้ย โอ้ย โอ้ กี้กี้กี้ พิม ปล่อยพิมก่อนพี่หายใจไม่ออกอ่ะโอ๊ยโอ๊ย นะ ค่อยๆนะ เอาหัวขึ้นนะ อึ๊บ นอนนะ เฮ้ยเฮ้ยเป็นไรอ่ะ เป็นไรอะกี้อุ้ยกี้ โอ๊ย มืดมาก พิมพ์ตั้งใจทำสร้อยให้กี้ เราจะได้ใส่เป็นสร้อยคู่กัน คู่กันแล้วอ่ะ ก็ต้องไม่แคล้วกันนะ กี้ยังเก็บมันไว้อยู่อีกเหรอ
พิมรู้ได้ยังไงว่า7 ปีที่ผ่านมา กี้มันไม่เจ็บปวดอะไรเลย ตั้งแต่กี้มันเลิกกับพีมอะมันก็ไม่เคยคบกับใครเลยนะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่อะแล้วมีอะไรอีกที่พิมยังไม่รู้ พิม พิมจริงด้วยอะ พิมอย่าทิ้งเราไปไหนอีกนะ ขอร้องอะ พิมอย่าทิ้งเราไปไหนนะ พิมอย่าทิ้งกี้ไปนะ พิม พิม ใครทิ้งใครกันแน่
เชียร์ You can come inside this room.
คุณจะมาว่าฉันไม่ได้นะจะคิดว่ามันเป็นบ่อรวม
คุณเดี๋ยวก่อนคุณเฮ้ย
เฮ้ยแทน
ป๊อก โอ้ย นี่คุณเข้ามาได้ไงเนี่ย
เอ้าก็ คิดว่ามันเป็นบ่อรวมอะแล้วเห็นมันดึกแล้วก็ไม่มีคนเลยเข้ามา
ออนเซ็นรวมมาเลยนะคุณผมติดป้ายจอง private เอาไว้
เอาเหรอ แต่แทนคือ ผ้าเรา อยู่ที่แทนอะ เออแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วว่าก็เราขอแช่ด้วยแล้วกันนะไม่เห็นต้องมีอะไรให้อายเลย ออกจะดีด้วยซ้ำ
พูดอะไรของคุณเนี่ย แล้ว ไหนว่าปวดท้องอยู่ไงฮะ กินยาเรียบร้อยแล้วเหรอฮะ
อ๋อ เออ เราก็กินยาแล้วอะนี่แทนไม่รู้หรอว่าออนเซ็นที่เนี่ยมีสรรพคุณแก้โรคท้องเสียด้วยนะ
เราก็แช่มาตั้งนาน ไม่เห็นเคยได้ยินเลย
แล้ว ทำไม ลงมาแช่ดึกจังอะหรือว่า คิดมากเรื่องพีม
อืม
แทนเราขอพูดอะไรตรงๆได้ไหม เราว่าแทนน่ะ ก็น่าจะรู้จักพีมดี ว่าพีมอ่ะเป็นคนที่ไม่ทำอะไรที่ฝืนใจตัวเองหรอก อย่างเรื่องที่เราขอร้องให้พีมมาดูแลกี้ ถ้าในใจพีมไม่ได้อยากทำ งั้นว่าพีมก็ไม่น่าจะทำปะ เดาว่าปล่อยให้เขาสองคนอยู่ด้วยกันเถอะ ยังไงแทนก็มาทีหลัง
เราอุตส่าห์บินมาตั้งไกล นี่เราต้องยอมหลีกทางให้จริงๆเหรอ
ก็ ถ้า แทนไม่อยากบินมาเสียเที่ยว ก็ลองหา choice อื่นสิ
ช้อยส์อะไรเหรอฮะ
choice เราไง
ผมว่า ผมขึ้นก่อนดีกว่า เชิญคุณป๊อกตามสบายนะฮะ แต่ว่า หันหลังก่อนได้ไหมฮะ
ก็ได้
อย่าหันหน้ามานะฮะ
แทน ผ้า
เชี่ย ป๊อกฮะหันหลังไปเลยฮะ อย่าหันมาฮะป๊อก
โอ้ขาวโอโม่มาก
เชี่ย โอ้ยหันมาไงฮะ
อนาคอนดา
แม่งเอ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ย
ปวดหัวจังวะ นี่ มันไม่ใช่ห้องเรานี่ ห้องพีม
ตื่นแล้วเหรอคะ ไหน
พีมจะทำอะไรเราอะ
พีมไม่ได้จะทำอะไรกี้หรอกนะ ไหนดูสิยังปวดหัวอยู่ไหมคะ เอายาไหม ไป รีบไปแต่งตัวดีกว่าเดี๋ยวพีมจะพากี้นะออกไปข้างนอกแล้วก็ไปหาอะไรกินกันจะได้หายแห้ง ถ้าช้านี่ เดี๋ยวพีมจะอาบน้ำให้นะ ถ้างั้นเดี๋ยวพีมออกไปเตรียมน้ำอุ่นให้นะ
อะไรวะน่ะ งง เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
ไม่รู้ว่าป่านนี้พีมกับกี้จะเป็นยังไงบ้างอะ
ก็คงดีกันแล้วแหละมั้ง
นี่เราต้องตัดใจจริงๆสินะ
เรื่องบางเรื่องอะแทนถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ต้องยอมปล่อยละ ทำไมไม่ลองตัดใจ แล้วมองคนแถวนี้ดูล่ะฮะ เฮ้ย รถชนหรอกเราพูดเล่น
ฮะ ผมอยากดูโฟมล้างหน้าจังเลยฮะ
อุ๊ยงั้นเดี๋ยวไปดูตรงนู้นตรงนู้นของ ที่ไทยไม่ค่อยมีใช่
นู่นเหรอฮะ ออกนำไปเลยฮะ
ตามมาเลย นี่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 
อ๋อขอบคุณฮะ
อุ๊ยแทน อันเนี้ยที่ไทยไม่ค่อยมีมันเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงสายตาเราว่านะถ้าแทนได้ใช้นะบางทีสายตาแทนอาจจะดีอาจจะเห็นอะไรชัดขึ้นอย่างเช่นเห็นว่ามีใครเป็นห่วงแทนอยู่ข้างๆอยู่ตรงนี้ก็ได้
ฮะ
เอ้าไม่ซื้อเหรอ
ไหน เปียกไหมอ่ะ โอ้ยเปียกหมดเลย
ปวดหัวอยู่ไหมคะ
เราไม่เป็นไร
งั้นเดี๋ยวกี้รอตรงนี้นะ เดี๋ยวพิมพ์ออกไปซื้อยาให้แป๊บนึง
เดี๋ยวสิพิมพ์ เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เราจำได้แค่ว่าเราเมามาก
กี้เมามาก ส่วนป๊อกก็ท้องเสียอะ ป๊อกเลยให้กี้มานอนห้องพิมพ์อะ
อืม เราไม่ได้ อาละวาดหรือว่า กวนพิมพ์ใช่ป่ะ
ทำไมอะ
ก็ แบบ เวลาเราเมาเราไม่ค่อยปกติอะ
แต่ กี้ไม่ได้อาละวาดเลย
กี้ก็แค่ นอนหลับเหมือนเด็กน้อยอะ
งั้น เดี๋ยวพี่ออกไปซื้อยาให้นะ กี้รอตรงนี้แป๊บเดียวนะ เดี๋ยวพิมพ์กลับมา
อะไรวะนั่น
พิมพ์ เราขอโทษนะพิมพ์ เราไม่เคยอยากทำให้พิมพ์เสียใจเลยนะ แต่เราไม่อยากทำลายอนาคตพิมพ์ เราเลยต้อง ทำให้พิมพ์เกลียดเรา ไม่อยากอยู่กับเรา
หมายความว่ายังไงเนี่ย กี้ กี้ กี้ตื่นมาพูดกับพิมพ์ก่อนกี้ กี้
อุ้ย ฮัลโหลพิมพ์
แป๊บนึงนะ
ป๊อก นี่เรื่องมันเป็นยังไงกันแน่อะ
พีมได้ยินที่กี้มันเพ้อแล้วใช่ไหมล่ะ ก็ตามนั้นเลย กี้อ่ะเวลาที่มันเมามันก็จะไม่มีสติแล้วก็ควบคุมตัวเองไม่ได้อ่ะ มันก็จะเพ้อแล้วก็พรั่งพรูทุกอย่างที่มันรู้สึกออกมา โดยเฉพาะเรื่องพรีม
แล้วมีเรื่องอะไรอีกไหม ที่พิมยังไม่รู้อะ ป๊อก พิมขอร้องล่ะ ป๊อกเล่าให้พิมฟังหน่อยนะ
เอาจริงอ่ะเราแอบไปรู้มาว่า กี้มันมีแอคหลุมด้วยอ่ะ มันจะเอาไว้เพ้อตอนที่มันคิดถึงพีมเอาจริงมันก็ไม่ได้บอกอะไรเราหรอกนะแต่เราแอบไปเสือกมา เราว่า ถ้าพีมได้เห็น พีมอาจจะโกรธมันน้อยลง งั้น เดี๋ยวเราส่งให้แล้วกันนะ
วันนี้ที่ไทยฝนตกหนักเลย แต่ที่อังกฤษคงจะหนาวมากสินะ ไม่รู้ว่าพีมดูแลตัวเองดีไหม ใส่เสื้อผ้าหนาๆหรือเปล่า เราเป็นห่วง กลัวว่าเด็กขี้ร้อนที่ชอบนอนไม่ห่มผ้าแบบพีมอะจะไม่สบาย ตอนนี้เรากับไอ้ป๊อกย้ายหอมาได้สักพักหนึ่งแล้ว เราย้ายเพราะทนอยู่กับสถานที่เดิมๆที่เคยมีพีมไม่ได้ ภาพของพีมยังอยู่ตรงนี้ มันไม่ได้เลือนลางหายไปตามระยะเวลาที่เนิ่นนาน แต่กลับยิ่งชัดเจนมากขึ้นทุกที
กี้
สุดท้ายแล้ว เราก็เลยต้องย้ายหอ
ไปมึงเข้าไปคุยเจ้าของหอรออยู่
แต่ไม่ว่าตอนนี้พีมจะรู้สึกยังไงกับเรา แต่เรารักพีมนะ คิดถึงมาก วันนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งในชีวิตเราเลยนะ วันรับพระราชทานปริญญาบัตร เสียดายที่เราไม่มีโอกาสได้ยืนถ่ายรูปเคียงข้างกัน ในวันสำคัญแบบเนี้ย เหมือนที่เราเคยวาดฝันไว้ด้วยกันตอนยังเป็นเด็ก
กี้ มาถ่ายรูปด้วยกัน ยังไม่ได้ถ่ายเลยเมื่อกี้ก้าไม่ได้ถ่ายเลย
เราได้งานแล้วนะ
อันนี้เป็นหนังสือการประชุมนะสำหรับ
รู้ไหมว่าเราได้งานที่ไหน
บอร์ดผู้บริหารใหญ่ทั้งหลายเนาะ
เราได้งานที่บริษัทพ่อพีม
ส่วนอันนี้จะเป็น
อย่างที่ตั้งใจไว้เลยแหละ
เอกสารเกี่ยวกับเรื่องการนำเข้าสินค้าจากญี่ปุ่น
นี่เราต้องสอบทั้งข้อเขียน แล้วก็สอบสัมภาษณ์
อันนี้ที่เราดีลไว้กับคุณคาโต้ก็จะ
หลายรอบกว่าจะผ่านเข้ามาถึงรอบสุดท้ายได้ เราจะทำงานที่นี่ และรอที่จะได้เจอพีมอีกครั้งนะ ขอบคุณนะกี้ ที่กี้ยังรอพีมมาตลอดอะ
I want to learn with you, face to face and mouth to mouth.
I want to teach you is
Somewhere Somehow Final Episode ราคา 2,000 บาท 1,500 บาท 800 บาท และบัตร live streaming 550 บาท จำหน่ายบัตรแล้ววันนี้ที่ thaiticketmajor.com
รักปากแข็งดูฟรีที่ YouTube อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง IDOLFACTORY Official ไว้ด้วยนะคะ
Follow and hit notification bell on IDOLFACTORY Official.